เดี๋ยวไอ้กระทิงแจมเชื่อกู
เฮ้ย
รถบัง
ใช่เหรอข้ามสายพันธุ์ได้เหรอ
เฮ้ยมันขัดเขารอแล้วไอ้เหี้ยเตรียมพุ่งหากูแล้ว
ไม่ใช่มันไม่กล้า
นี่ไง
ยุ่งมึงอะ
มันอ่ะจะขึ้นขี่ อีนี่มันเดินหนีอยู่ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วหนีหนีหนี
มันเด็กอยู่มึงรู้ว่ามันเด็กอยู่น่ะ
นี่ไงนี่ไง
นี่ไงควายโดดแล้วไอ้เหี้ยแดงนั่นแดงแล้วมึงดิ
ใช่เหรอ
แดงนั่นน่ะ
เอาแล้วเว้ย
เด็ดแล้ว
เฮ้ย มึงมันสะใจเหี้ยอะไรเนี่ยมึงโรคจิตปะเนี่ย
เฮ้ยมัน
มึงโรคจิตปะเนี่ยถา
เรียกอะไรมันสายพันธุ์เดียวกันมึงดูหน้ามันดิ
เออ
โอ้ยควายโดดดูโอ้ย
เออ ใช่เหรอ
มึงดูดิเหี้ยแดงแป๊ดเลยน่ะ
อ๋อมันเลื่อนออกมาแล้วมันก็เลื่อนเข้าไปอ่ะ
เอาแล้วเอาแล้ว
กูว่าเดี๋ยวไอ้กระทิงแจม
กูอาจจะทิ้งจานไม่เท่าไหร่อะ
กูเลยจะไปจงไปแจ้เลยจะไม่ไหว
มันจะมาบวกแล้ว เฮ้ยมึงช้าๆเลยช้าๆไอ้สัสกูขับกระทิง
โอ้ยนี่ไง ดูดิดูดิดูดิมันชักออกมา
กูว่าควายป่าไม่ให้กระทิงหรอก
โอ้โหแดงโอ้โห
โอ้โห
มึงแยกไม่ออกจริงเหรอวะ
มึงความพยายามสูงไหม
อีดอกมึงก็ยอมมันสิ
มันไม่มีแรงตัวมันเล็กเนี่ย แต่มันก็ไม่วิ่งหนีนะ
เอาแล้ว
แต่เขามันไอ้นี่ดูดิ
เออ
บิดเกลียวดีเหลือเกิน
เอาแล้วเอาแล้วเอาเฮ้ยลุ้นหน่อยลุ้นหน่อย
โอ้ดูดู
เฮ้ย
กระตุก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 
ลุ้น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 เฮ้ย
โอ้
มึงจะดูจนมันคลอดเลยไหมไอ้เหี้ย
เออแต่ควายมันตัวใหญ่จริงว่ะ
จริง
อ้าวแล้วไหนสิงโตวะ
ยัง
เปลี่ยนฝั่งไปฝั่ง
มันกว้างไปแล้ววะ
เฮ้ย ข้างหน้ามีแกงเว้ย
ไอ้
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาละดิ
เอาแล้ว
เอาละดิ ไอ้เหี้ยชิดฝั่งใดฝั่งหนึ่งดิวะกวางเอ้ย
มันไม่กล้าชนหรอกมันรู้รถมึงใหญ่
พูดไม่คิดไอ้เหี้ย
อ้าวมึงดูดิมึงเข้าไปใกล้มันหนีเลย
เฮ้ยมันมีเรือจริงนะเว้ยเตง ดูดิ ไอ้เรือมันผุด
เรือจม
เนี่ย
ขึ้นมา
เอ้ย
หนีแล้วมันหนีแล้วเนี่ยมันหนีแล้ว เนี่ยมันหนีแล้วมันหนีมันไม่กล้าชนโอ้
น้องกวางน้องกวาง
มันจะมาชนอะไรมันรู้อยู่ว่ารถนี่มันชนแล้วเจ็บแต่คนตัวมีเขามันไม่รู้มันหมั่นไส้เขามันอยู่เลย
โอ้ เออทำไมมันชอบแลบเลยเนอะคือดิ ร้อนมัน
ของจริงเหรอวะ
แมว
จริง
หมด